วันนี้เราจะมาบอกสามขั้นตอนดูรถแบบเซียนทำยังไงบ้างไปดูกัน
Rizky Ayuba
หนึ่ง
Remix.
ดูหัวน็อตทุกจุด ว่ามีรอยถอดหรือไม่
You know I'm gonna get.
สอง ดึงยางกระดูกงูมาดูว่ามีเม็ดอาร์คหรือไม่ ถ้ามีใช้ได้ ถ้าไม่มีแสดงว่ารถอุบัติเหตุนะจ๊ะ ดูรอยซีลที่ห้องเครื่อง และรอยต่อต่างๆว่าซีลดีหรือไม่ แค่สามขั้นตอนนี้ ก็ดูรถอย่างเซียนได้แล้ว